สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นข้อมูลบนชุดอมตะตลอดชีพ ประจำงวดวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ เอาคลิปนี้มาดูแนวทางของข้อมูลบนนะคะ ในชุดอมตะตลอดชีพ อาจารย์จะวางให้ทั้งหมดด้วยกัน ยี่สิบ สูตรนะคะ เหมือนเคยนะ แล้ว เอฟ ซี ท่านใดชอบสูตรไหนก็จดสูตรนั้นออกไปนะ เก็บคำเตือนก่อนนะคะ แล้วเรามาดูข้อมูลบน อาจารย์จะเริ่มไล่ให้ตั้งแต่ เดี๋ยวเรามาดูสูตรเยี่ยมก่อนเลยค่ะ เยี่ยมงวดงวดที่แล้วเนาะมางวดก่อนนู้นนะมาสองตัว แต่งวดที่ผ่านมานี้เข้าถึงสามตัวเลยค่ะสามตัวก็จะมีสามดาวติดไว้ให้ หน้าแต่ละงวดทุกแต่ละข้อนะ แต่ละชื่อเนี่ย ชื่อเยี่ยมชื่อราชาโชคนี่จะมีดาวติดไว้ให้ ถ้าเข้าสามดาวก็จะมีดาวสามดวง ถ้าเข้าหนึ่ง หนึ่งตัวก็จะมีหนึ่งดวงแบบนี้ค่ะ เช่นงวดที่แล้วนะ ห้าหกเจ็ดแปดนะคะ เยี่ยมออกมาที่แปดหกห้านะ มาสามตัวเลยค่ะ แปดหกห้านะเป็นสีส้มๆที่ใส่ไว้นี่ ส่วนงวดนี้นะคะ เยี่ยม สามสี่ห้า และก็หกนะคะ สามสี่ห้าหก อ้าว ใครชอบแนวทางตัวไหนคะ เออ สามสี่ห้าหกจากสูตรอื่นๆที่เราคำนวณมา ถ้าจะให้เด่นก็ถ้าให้เลือกก็จะมีสองตัวนี้นะคะ สี่กับห้า แล้วแต่ เอฟ ซี จะเลือกนะ ส่วนหกก็ดับระยะยาวนะคะ แต่ว่าตรงจุดเนี้ยมันในเยี่ยมมันจะเข้ามาติดๆกันถึงห้างวดเลยนะคะ ตัวหลังสุดเนี่ย ถ้าใครจดสูตรไว้นะ ต่อไปเรื่อยๆ ต่อไปเรื่อยๆลงบุ๊กไว้เนี่ย ก็จะทราบรายละเอียดนะคะ ถ้าไม่ใครไม่จดก็ตามที่อาจารย์โน้ตไว้นี่เข้าติดๆกันตรงนี้ห้างวด ต่อไปนะคะ คือเยี่ยมผ่านนะคะ สูตรเนี่ยบางครั้งมีการเข้าถึงสามตัวงวดต่อไปนะ บางทีก็หลุดเลย ไม่มีสักตัวก็มีนะคะ สูตรที่สองราชาโชคนะ เข้ามาหนึ่ง หนึ่งตัวนะ คือแนวทางของเลขหกนะคะ งวดนี้ก็เจ็ดหนึ่งสองห้าอาจารย์ชอบเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชม ชอบเจ็ดนะ แล้วก็คู่ขวัญมาสองตัวเลยเนาะได้สองดาวนะคะคือหกกับห้า แปดหกห้านะงวดนี้ก็สี่ห้าหกเจ็ดอาจารย์จะชอบแนวทางเลขเจ็ดนะคะเป็นกรณีพิเศษถ้าใครไม่ชอบเจ็ดก็ลองเจ็ดก็คือเก้านะคะ เก้า เก้าอาจารย์ก็มีเลขสูตรเก่านะคำนวณไว้ เข้าสองงวดของปัจจุบันนี้เลยนะคะมันย้อนไปประมาณห้าหกงวดนะที่อาจารย์คำนวณไว้โหมาเข้าสองงวดตรงๆทั้งสองงวดเลยเดี๋ยวงวดนี้อาจารย์จะเขียนให้นะอยู่ใน ข้อมูลบนนี่แหละ ต่อมานะยังไม่ได้ขยับไปเนาะ คู่ขวัญนะคะท่านผู้ชมเข้าสองตัวงวดนี้สี่ห้าหกเจ็ดแล้วก็แปดสูตรแปดนี้หลุดนะคะหลุดก็คือขีดแดดไว้ไม่มีดาวนะก็คือหลุด งวดนี้ห้าหกเจ็ดอาจารย์ก็คิดว่าหลุดแล้วจะเข้าสูตรส่วนใหญ่เวลาหลุดแล้วมันเข้าเลยนะคะ ต่อมารับวงในอาจารย์เขียนงวดที่แล้วว่าชอบเนาะ ก็มาที่เลขห้านะคะ ทุกครั้งเนี่ยมันเคยมามุมเนี้ยประมาณห้าหกงวดติดติดกัน ที่เป็นเลขสองเนี่ย แต่งวดที่แล้วเนี่ยมันไม่มาเลขสองนะแต่มันเข้าที่เลขห้างวดนี้ก็คือแปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์หนึ่งหกนะ ถ้าห้าก็จะเป็นแนวทางของห้าศูนย์มาตัวนี้เลยนะแต่ศูนย์เนี่ยก็ดับระยะยาวเช่นกันนะจะหลุดไหมนะ ถ้าชอบก็ต้องเป็นถ้าใครชอบเจ็ดก็มีทางของมันนะถ้าใครชอบห้าก็เป็นก็แนวทางของห้า <coughs> อาจจะเป็นห้าศูนย์ก็เป็นได้นะคะห้าศูนย์ ก็คือถ้าเราจับเป็นแปดห้าศูนย์นะเพราะมันแต้มสามใช่ไหมคะแต้มสามแปดห้าศูนย์ หนึ่งตัวแล้วนะที่น่าเสี่ยงโชคสำหรับงวดนี้นะแปดห้าศูนย์แล้วอาจารย์จะชอบสองเจ็ดหนึ่งนะคะแล้วก็มีสองตัวก็คือสองเก้าศูนย์กับสองเจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์นะ ทั้งหมดสี่ชุดแล้วนะสามตัวบนเนาะ อ่ะใครชอบตัวไหนลองเลือกนะคะรับวงในนี่คือยังไม่หลุดเลยนะคะ รับวงใน แปดศูนย์หนึ่งหกเออถ้าอาจารย์คำนวณจำได้ก็สองสามงวดสองสามปีมานี่รับวงในนะคะถ้าสูตรคำนวณแบบ แบบใช้ตัวสูตรไม่ใช้ไม่ได้ใช้จับกระทบนะจับไม่หลุดเลยนะคะยังไม่เคยหลุดเลยนะนี่อาจารย์จะชอบสูตรนี้ ถ้ามาคิดว่าน่าจะเป็นเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเลขหนึ่งแล้วในในแนวทางของแปดที่เราทำได้หลักร้อยอ่ะใครชอบแปดก็จะเป็นแปดห้าศูนย์เนี่ย แปดห้าเลาะไปเลยนะแปดห้าแล้วก็ศูนย์ตัวนี้ สูตรทุกสูตรมันสามารถมาได้ถึงสองตัวนะ แต้มก็ยังไม่หลุดเนาะ งวดนี้ชนสองแต้มคือแต้มสามกับแต้มศูนย์นะ อันนี้มาดูช้างเผือกนะคะ สไลด์ไม่ไปเนาะแป๊บนึงนะ ช้างเผือกก็เข้ามาสามตัวเลยเนาะ ไหนละช้างเผือกโอ้ช้างเผือกอย่างนะคะช้างเผือกเข้ามาหนึ่งตัวนะคะคือเลขห้าหนึ่งดาวนะ แล้วงวดนี้หกห้าสี่สามก็ถ้าเป็นสวยๆก็ห้ากับสี่เนี่ย ถ้าสี่ ถ้าห้าแต่สูตรพวกนี้มันมีเข้ามีหลุดนะคะ แล้วอาจารย์เขียนโน้ตไว้ตรงนี้ว่าหลุดบ่อยนะคะสำหรับช้างเผือกนี่นะหลุดบ่อยงวดที่แล้วเข้าก็จริงอะแต่ที่ผ่านๆมามันมันหลุดบ่อยได้เขียนได้ดีหน่อยนะคะ เขียนรู้เองคนเดียวนะหลุดบ่อยนะคะ สูตรนี้หลุดบ่อยช้างเผือกแต่ถ้ามาก็ห้าหรือว่าสี่ ต่อไปนะรับสี่มังกรนะคะท่านผู้ชมงวดที่แล้วเข้ามาถึงสามตัวเลย เออแปดหกห้าใช่ไหมงวดนี้รับสี่มังกรก็เก้าศูนย์หนึ่งสองอาจจะเป็น เอ่ออย่างที่อาจารย์บอกนะแปดห้าศูนย์ใช่ไหม แต่ใครชอบห้าก็อยู่นี่นะ แปดห้าศูนย์ได้อยู่นะมันก็ศูนย์ตัวนี้ แต่ว่าของอาจารย์เป็นติดศูนย์ติดดับระยะยาวแต่มันก็มีโอกาสหลุดได้เหมือนกันนะหนึ่งชุดนะแล้วก็มาตรงนี้ถ้าเป็นเลขหนึ่งนะอาจารย์ก็จะชอบ สองตัวนี้เลยมีทางเลขนะท่านผู้ชม ทางเลขก็น่าจะเป็นเลขสองนะอีกอันหนึ่งก็เป็นเลขหนึ่งอาจารย์จะชอบสองเจ็ดหนึ่งด้วยนะคะสำหรับงวดนี้นะ มันจะจับมันจับคนละแนวกันนะเนื่องจากว่ามันต้องใช้แต้มเป็นตัวกำหนดด้วยนะ ต่อมาเป็น ทรัพย์อนันต์เนาะเข้าถึงสองตัวเลยหกกับแปดอาจารย์ใส่ดาวไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวเอานี้ออกแล้วก็จะไม่เห็นนะเดี๋ยวลดหน้าจอให้แคปก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเล่มนี้ออก ทรัพย์อนันต์เนาะเก้าศูนย์สองแปดนะ อาจารย์ก็ชอบแนวทางของเลขสองนะแปดเนี่ยมีติดหลักร้อยนะตัวชน แล้วว่าหลักร้อยเป็นเลขคู่นะถ้าสูตรถ้าสูตรตัวชนหลุดนะคะท่านผู้ชมสองก็จะมาเลยสอง แล้วว่าตัวเลขเก้านี้ก็ มันจะมีสูตรที่อาจารย์จัดไว้ให้นะมันจะมามาแค่สองชุดนะก็คือสองเก้าศูนย์กับเจ็ดเก้าศูนย์แต่ว่าเลขคู่นะเออสูตรหลักร้อยมันจะเป็นเลขคู่ก็น่าจะเป็นสองเก้าศูนย์มากกว่าที่จะเป็นเจ็ดเก้าศูนย์นะถ้ามาสอง สองเก้าศูนย์ถ้าเป็นเจ็ดก็น่าจะเป็นสองเจ็ดหนึ่งนะคะ มันคนละเวอร์ชั่นกันนะต้องเข้าใจด้วยนะคะ ต่อมาเรามาดู เออโปรดนะคะ โปรดเข้ามาสองตัวเลยหกกับห้านี่นะหกห้า วันนี้โปรดก็มีหกห้าสี่สามอ่ะฮะ อ้าวใครจะชอบห้าชอบสี่นะ ต่อไปย้อนงวด ย้อนงวดก็เข้ามาถึงสองตัวเลยหกห้างวดที่แล้วนะสูตรข้อมูลบนนี้เข้าดีนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมมีดาวเพียบเลยมีหลุดอยู่แค่สามสูตรเองเนาะหลุดนะหลุดย้อนงวดก็มีสามแปดเก้าสี่ แปดก็ติดหลักร้อยนะที่เป็นตัวชน สี่ก็ชอบอยู่นะคะ แล้วก็สัญจรด้วยเนาะ สัญจรก็ยุ่งยากอยู่นะคะแล้วก็มีมีดีเนาะเข้าที่เลขแปดนะ สำหรับงวดนี้ก็เก้าสี่หกเจ็ดอาจารย์ชอบเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชม เจ็ดนะ เคยจะจะติดเป็นอะไรสี่เจ็ดสองนะแต้มสามเหมือนกันเนาะสี่เจ็ดสองแล้วแต่คนชอบนะ แต่อาจารย์คิดว่าบางสูตรอะบางทีมันเข้ามางวดที่แล้วงวดบางงวดนี้บางทีมันบางบางสูตรมันก็ไม่ได้เข้าต่อบางทีมันก็จะหลุดก็มีนะคะ รับแล รับแลเข้าที่เลขห้านะคะงวดนี้ก็สามสี่ห้าหกนะ ก็เน้นไปสองตัวนี้แหละสี่กับห้า ถ้าเข้านะ รับแลก็เหมือนกันนะก็เป็นสูตรที่หลุดบ่อยอยู่นะคะ กู๊ดสมัยก่อนหากินได้เลยนะจะวิ่งต้องวิ่งในกู๊ดเดี๋ยวนี้หลุดบ่อยค่ะสูตรกู๊ด เก้าสี่เจ็ดสองค่ะอาจารย์ชอบเลขเจ็ดนะคะ เนี่ยสวยทุกตัวเลยนะงวดเนี้ย กู๊ดเนี่ย หลุดแล้วต้องน่าจะเข้านะคะท่านผู้ชมกู๊ดเนี่ยลองเลือกดีๆบางท่านก็เลือกเก่งเลยนะเขามีสูตร มีสูตรในการหาตัวชนนะนะ บางท่านก็เอาไปหมดนี่เลยแล้วก็ไปเช็คตัวไหนมามากก็ตัวนั้นเป็นเลขวิ่งแต่ละคนก็คิดไม่เหมือนกันเนาะ ต่อมารับทรัพย์นะคะเข้าที่เลขแปดนะเข้ามาหนึ่งดาวเพราะฉะนั้นก็มีสี่ห้า แปดหนึ่งอาจารย์ชอบเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชมมันมีมันมีทางเลขให้ชอบอยู่เนาะบางคนไม่เล่นทางเลขก็ไม่เป็นไรนะคะเอาตัวที่เองชอบแล้วกัน เออตอนนี้เรามาดู เออมารวยเนาะ เนี่ยหนึ่งเจ็ดเลย ชอบสองตัวนี้นะบางอาจจะมาแปดสี่ก็ได้เนาะหรือหนึ่งเจ็ดอาจารย์ชอบเจ็ดหนึ่งนี่แหละคู่นี้ แล้วก็มาเหนือเมฆนะคะท่านผู้ชมงวดนี้ต้องมีเลขคี่ผสมงวดก่อนมันเป็นเลขคู่นะมาสองตัวเลยเห็นไหม เออแปดอะไรคะ แปดหกห้าเห็นไหมเข้าสองตัวเลย แปดหกห้า ตัวที่อาจารย์ขีดทิ้งไปเนี่ยสี่กับศูนย์นี่ก็ไม่มาจริงนะคะ งวดนี้ก็เป็น เป็นแนวทางของเลขคี่เนาะชอบ ชอบเจ็ดกับชอบหนึ่งนะคะ ถ้าใครจะชอบ ห้าเก้านี่ก็ได้ห้ากับเก้ามันก็จะมีตัวจับไปเลย เก้าก็อาจารย์จับไว้ให้นะสองเก้าศูนย์นะ สองเก้าศูนย์แต่ว่ามันไม่ได้แต้มนะคะท่านผู้ชมทำตามของเก่านะ ย้อนไปหกงวดนะ มันเข้าสามตัวตรงสองงวดติดเลยนะ เหนือเมฆ มหาเทพเข้ามาเลขแปดนะ เข้าเป็นทางแบบนี้นะมหาก็มีเก้า หนึ่งหกสอง มีที่ชอบเลยก็เลขสองกับเลขหนึ่งนี่นะ มีทางเลขอยู่นะแล้วก็ วาย ที อาจารย์เคยเอา วาย ที จับก็เข้าสองตัวท้ายบ่อยนะคะสูตร วาย ที สำหรับวันนี้ก็สี่ห้าหกเจ็ดนะ สี่ห้าหกเจ็ดชอบเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชม ยอดเยี่ยมนะคะ ก็งวดที่แล้วค่ะนะสูตรเดินดีๆนะงวดที่แล้วออก เออแปดหกห้านะยอดเยี่ยมหลุดนะคะท่านผู้ชมหลุดถ้าหลุดแล้วส่วนใหญ่มันจะกลับมาเข้านะอาจารย์ชอบหนึ่งชอบสองนะคะหนึ่งกับสอง แล้วก็ ชนะจนนะ ชนะจนก็หกสองสามสี่เดี๋ยวอาจารย์จะให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอของ เอ่อเทวาให้โชคนะมันมันจะเป็นเลขล็อกเดียวกันนะของเก่านะอาจารย์เขียนไว้เนี่ย เทวานะมันเป็นเป็นล็อกเดียวกันนะห้าหกแปดสองนะออก ออกแปดออกแปดห้าสองเนี่ยแล้วงวดที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ได้ล็อกเดียวกันนะห้าหกแปดสองนะ มันก็ออกเป็น เออแปดหกห้าเห็นไหมมันเข้า มันเข้าสองงวดเลยนะอย่างเงี้ยแปดหกห้าเข้าสามตัวสองงวดติดเลยนะคะท่านผู้ชม อันนี้คือสูตรที่ไม่ได้วางให้นะมันชื่อเทวาให้โชคนะเดี๋ยวอาจารย์จะให้ทุกท่านแคปไว้แล้วกันเนาะ ไม่มีพื้นที่ให้เขียนนะคะเดี๋ยวแคปหน้าจอไว้นะคะนี่ค่ะ รู้สึกเดินดีเนาะเดี๋ยวแคปไว้ อันนี้จะเป็นงวดที่ห้าสิบเอ็ดนะเริ่มทางเนี้ยห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดนะ ชื่อมันก็คือเทวาให้โชคนะถ้ามันเข้าก็มาขออาจารย์ได้นะเนี่ยเทวาให้โชคเทวาคือเทวดานี่แหละเทวดาให้โชคกูให้นะฮะตรงนี้เลย ตอนแรกก็อิงมานี่หน่อยถึงว่าจะทะแยงมานี่นะจะเป็นเลขสองแล้วไม่ใช่นะมาตรงนี้ แล้วพอมาตรงนี้เข้า เข้าสามตัวเลยนะคะ อันนี้หนึ่งสองสี่แปดเนาะอาจารย์คิดว่าน่าจะติดนะคะท่านผู้ชม ถ้ามันเป็นทางทะแยงมาแบบนี้มันอาจจะมาสองตัวนี้เลยมันจะมีมุมตรงอื่นนะคะที่อาจารย์เห็นนะ ของสูตรลับสี่มังกรนะที่เห็นเห็นนะแล้วก็ทางเลขสวยของราชาโชคนะท่านผู้ชม มีโอกาสเลยเอาแคปหน้าจอไปนะพอ ชื่อเทวาให้โชคถ้าเกิดมันเข้าตรงนี้ก็มาขอได้เนาะดูตรงนี้นะ ไม่ได้ลอกไว้ในนี้นะให้ให้แคปเองแล้วนะ แล้วเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราหมดแล้วเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวลดหน้าจอให้แคปทั้งหมดเลยเผื่อท่านจะไปเรียกอะไรคะ ไปจดไว้นะ จดสูตรเออจดตัวเลขต่อจากสูตรเขียนชื่อสูตรไว้ด้วยนะนี่ค่ะ แคปหน้าจอเลย แล้วสำหรับงวดนี้เนาะ งวดนี้นะ อาจารย์จะใช้สองสูตรนี้ในการจับนะคะใครจะใช้สูตรไหนก็ก็แล้วแต่เลยนะ อาจารย์จะใช้ คู่ขวัญนะคะที่ทำดอกจันไว้นี่ จับกับรับวงในนะคะ แปดเออไม่ใช่เนาะไม่ใช่รับวงในจับกับรับสี่มังกรนะคะที่เข้าสามตัวงวดที่แล้วเนี่ยเก้าศูนย์หนึ่งสอง มันจะต้องติดนะคะ มันไปชนกับเอ่อเมื่อกี้เทวาให้โชคด้วยนะแล้วก็ตัวเนี้ยมันจะมาชนกับยอดเยี่ยมซึ่งสูตรส่วนใหญ่นะคะถ้าเป็นสูตรดังๆแบบเนี้ยสูตรหลุดแล้วเข้าเลย ได้เลขเดียวกันเลยค่ะเก้าศูนย์หนึ่งสองจากอันนี้นะที่มันเข้างวดที่แล้วสามตัว เนี่ยรับสี่มังกร โอ้ยขอประทานโทษเนาะ ลืมดื่มน้ำก่อนบันทึกเทป โอเคนะอ่ะประมาณนี้นะ อันนี้เรามาดูกำลังวันเนาะ เก้าสามเจ็ดอาจารย์ชอบเลขเจ็ดนะคะอาจารย์จะให้ที่เจ็ดไปเลยตรงนี้กำลังวันนะแล้วจะวิ่งเจ็ดนะคู่โต๊ะอาจารย์ให้คู่เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดสอง อาจารย์จับสามตัวให้เลยนะสองเจ็ดหนึ่งให้เป็นกรณีพิเศษไปเลยนะสำหรับในข้อมูลบนนะ แล้วส่วนสองสูตรนั้นมันทำได้นะ สองเก้าศูนย์กับเจ็ดเก้าศูนย์มันเข้าสามตัวบนตรงๆติดติดกันสองงวดเลยนะคะท่านผู้ชมงวดนี้จะเป็นงวดที่สามถ้าเข้าไม่ได้ใช้สูตรปัจจุบันทำนะย้อนไปประมาณ หกถึงแปดงวดนะแล้วลองทำดูทำเก็บไว้นะแล้วมันมาเข้าสามตัวตรงๆของสองงวดนี้เลยนะคะแต่ไอ้งวดที่ทำไว้เนี่ยมันหลุดนะมันหลุด มันไม่ได้เข้านะมันมาเข้างวดที่ออก ตรงนี้เลยแปดห้าสองแล้วก็แปดแปดหกห้าตรงๆเลยนะคะ เป็นสูตรย้อนงวดนะที่ทำมาเก็บไว้แล้วมาเปิดดูโอ้โหขนลุกเลยนะท่านผู้ชม อาจารย์เขียนให้แล้วนะก็คือสองเก้าศูนย์ก็อยู่ในนี้ด้วยนะสอง อันนี้ครบสามตัวบนนะสองเก้านี่สองเก้า ศูนย์หรือว่าเจ็ดเก้าศูนย์สองชุดนี้แต่ถ้าหลักร้อยมาในทางของเลขคู่นะหกแปดสองสี่มันจะมีเลขสองนี่มันได้นะคะ นี่สองเก้าศูนย์อาจารย์ให้ไปตรงนี้ นี่ อันนี้คือสูตรย้อนงวดนะและถ้าถ้าสูตรคู่คี่หลุดนะก็เป็นเจ็ด แต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้นะที่อาจารย์ให้สองเจ็ดหนึ่งก็คือ สอง สองเจ็ดหนึ่งก็อยู่ในครบสามตัวบนเหมือนกันสูตรนี้นะงวดนี้อาจารย์อันนี้ให้ให้กันไว้เฉยนะอันนี้ตัวนี้ให้จริงๆนะคะคือให้ไปที่เจ็ดเลยนะโต๊ะเจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดสองแล้วก็สองเจ็ดหนึ่งชุดนี้เลย นี่ค่ะ อย่าลืมไปจัดนะชุดเดียวนะคะ แล้วเรามาดูรับสี่มังกรนะคะกับคู่ขวัญมาจับไขว้คู่กันนะเลขจะไม่ซ้ำกันนะนับเรียงตัวทั้งคู่เลยเออ สี่ห้าหกเจ็ดใช่ไหมแล้วเป็นแปดใช่ไหมแล้วก็เก้าศูนย์หนึ่งสองเราเรามาไขว้กันดูนะแล้วก็เป็นตามนี้ สูตรส่วนใหญ่พวกนี้จะเป็น จะชอบมาที่สิบหน่วยบนมากกว่าที่จะเป็นหลักร้อยนะคะ โดยเฉพาะคู่ขวัญนี่แหละเป็นสูตรหากินในสมัยก่อนของ Me De Channel เลยเนาะคู่ขวัญก็จะเป็นเดินดีที่สิบหน่วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจับคู่แล้วอาจารย์จะ ตีตีกรอบตัวเลขให้นะคะถ้ามันจะมากันไว้แค่ชุดเดียวก็คือตรงนี้นะนอกนั้นก็ เออแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยเนาะ มาสามารถมาได้ทั้งบนและล่างเลยนะงวดที่แล้วตรงนี้ก็เข้าล่างตรงๆเลยนะหกสามนะคะเข้าตรงเลยนะคะ อ่าลองดูนะเนี่ยมีแค่ตรงนี้นะคะก็คือสีส้มๆที่จะทาให้ ก็คือ <coughs> อาจารย์นะเนี่ยค่ะชอบตัวนี้เลยเนี่ยชุดนี้เลยเจ็ดหนึ่งเนี่ย เนี่ยชอบชุดนี้ แล้วว่าใครจะคิดว่าถ้าดับเอาไม่อยู่ก็เอาหลักแปดมาใส่ก็แปดห้าศูนย์นะสูตรที่เราเรียนมาเราทำมาได้แค่ชุดเดียวนะตอนนี้คือแปดหลักร้อยใช่ไหมแปดห้าศูนย์เป็นแต้มสามอันนี้ได้แต้ม นี่แหละ แล้วก็อย่าลืมตัดห้าศูนย์ด้วยนะคิดว่า งวดนี้น่าจะดังนะน่าจะเสี่ยงไม่ได้นะคู่นี้และอย่าลืมนะสองเก้าศูนย์แล้วก็สองเจ็ดหนึ่งนี่แต่ตัวอาจารย์นะ ชอบเลขตรงนี้เลยนะคะ ทางเลขนะคะมันจะมาที่สาม สาม สอง สี่แล้วก็เลขห้า แปด ห้า สองเลขหกก็แปด หก ห้าแล้วก็เลขเจ็ดนะคะเจ็ดงวดนี้ ของราชาโชคนะมีโอกาสนะคะท่านผู้ชมแล้วตรงนี้มันจะเป็นจิก มันน่าจะเป็นเลขหนึ่งแล้วก็จะมีมุมทะแยงอีก สองสาม จุดที่จะได้ตรงนี้นะ นี่ของรับสี่มังกรนะ แล้วที่เราทำทำมาได้มันจะมีตัวนี้เนี่ยแปดห้าศูนย์ถ้าดับเอาอยู่นะคะและนี่คือแต้มนะ แต้มสามกับแต้มศูนย์นะคะอันนี้เก้าเป็นสิบอันนี้แต้มศูนย์นะ อันนี้แต้มได้นะแต้มศูนย์นะ อันนี้แต้มแต้มหนึ่งนะแต้มไม่ได้นะคะแต่อาจารย์คำนวณมาได้แบบนี้ก็ทำให้แบบนี้แหละ อันนี้แต้มหกนะแต้มไม่ได้อันนี้แต้มสามนะอันนี้แต้มได้แล้วแต่คนชอบนะคะ แล้วตรงนี้ก็ไปเลือกเองเนาะตามนี้แหละ อาจารย์จะลดหน้าจอนะคะ อันนี้ของงวดนี้นะ งวดนี้ ตามนี้เลยเนาะ ทำมาฝากให้ เอฟ ซี นะคะก็ดูตามชื่อใครชอบตัวไหนนะคะอันนี้คือชนะจนยอดเยี่ยมนะอ่านอ่านเองนะคะ งวดนี้อาจารย์สู้ไปที่เจ็ดนะคะท่านผู้ชมเจ็ดบนนะ แล้วก็อาจจะเป็นเจ็ดล่างด้วยซ้ำไปนะเจ็ดบนเจ็ดล่างถ้าใครไม่ชอบเลขเจ็ดก็ผัดมาเป็นเลขเก้านี่เลยงวดที่แล้วบนเข้าถึงสองตัวเลยนะ กำลังวันนะคะท่านผู้ชมอาจารย์ลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ